สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับ เมื่อคืนนี้ของเรานะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี นั้นมา มาในตัวเจาะเนาะเจ็ดหนึ่งนะครับส่วนแนวทางหุ้นดาวโจนส์นั้นมา มาในตัวเด่นนะครับพี่ตัวเด่นในเด้งบนล่างเนาะผมให้หกกับหนึ่งเมื่อวานนี้นะครับ หกก็มาเด้งๆนะครับแต่หนึ่งไม่มานะครับผม แนวทางนะครับฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ ก็ ท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเห็นนะครับเนาะคอมเมนต์ นะครับเข้ามาเป็นกำลังใจนะครับให้แอดได้นะครับผมเนาะหรือว่าทักทายไปสอบถาม บ้านน้ำเต้าทองได้นะครับสำหรับแนวทางนะครับหรือว่าสนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับ ของเรานะครับลาวกาชาดผมให้ห้ากับเก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง เก้าสอง นะครับ อันนี้ลาวกาชาดนะครับ ส่วนดาวโจนส์ ดาวโจนส์ ให้สามกับเจ็ด สามตัวเจ็ดสามแปดนะครับ ผมให้ไปที่สองสี่ สองสี่สองหกสี่แล้วก็สองสองหนึ่งนะครับพี่ๆ อันนี้ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับผมได้ตัวเด่นเหมือนเดิมก็คือหกกับหนึ่ง นะครับตัวเน้นหกเก้า หกแปด แล้วก็ หนึ่งเก้านะครับ ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆเนาะ ก่อนออกไปนะครับน้องแอดขอกำลังใจจากพี่ๆสมาชิกนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมค่ำคืนนี้ใครกดไลค์ขอให้มีโชคเด้งๆปังๆนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ